จะกังวลไปทำไม หากคุณทำดีที่สุดแล้ว เพราะความกังวลไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย ณ จุดใดจุดหนึ่งของชีวิต ความกังวล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความกังวลที่ครอบงำเรา แม้ว่าเราจะทุ่มเทกับงานเต็มที่อย่างไรก็ตาม หรือไม่มีความท้าทายอย่างไรก็ตาม มันยังมีความกังวลอยู่เสมอ แล้วทำไมเราต้องกังวลล่ะ คุณต้องถามตัวเองว่า คุณได้ทำทุกอย่างที่อยู่ในอำนาจของคุณแล้วหรือยังความกังวลเป็นอารมณ์ที่มีรากฐานมาจากความกลัว กลัวสิ่งที่ไม่รู้ กลัวล้มเหลว กลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ตามความคาดหวัง ยอมรับความพยายามของคุณ รับรู้และภาคภูมิใจในการทำงานที่หนักของคุณที่คุณได้ทุ่มเทลงไป ฝึกการยอมรับและเข้าใจว่าปัจจัยบางอย่างอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ เปลี่ยนเส้นทางพลังงานของคุณ แทนที่จะมัวแต่จมอยู่กับสิ่งที่อาจจะผิดพลาด ให้มุ่งความสนใจไปสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ การปรับปรุงทัศนคติของคุณ การพัฒนาทักษะของคุณ หรือเพียงแค่ใช้เวลาสักครู่เพื่อพักผ่อน ผ่อนคลาย และเติมพลัง คุณก็อาจจะหายจากความกังวลได้ และเมื่อคุณเผชิญกับความกังวล ให้คุณถามตัวเองว่า 5 ปีหลังจากนี้มันจะสำคัญอีกไหม 10 ปีล่ะ หรือมากกว่านั้น การใช้มุมมองระยะยาวทำให้เราสามารถลดผลกระทบจากความกังวลได้ และจะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุดเช่นกัน โดยสรุปแล้วเนี่ยลุงตี่ว่าความกังวลนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่คุณได้ทำดีที่สุดแล้ว ถือเป็นภาระที่ไม่จำเป็นเลยมันเป็นขโมยที่ขโมยความสุขบางอย่างของเราไป มันเป็นอุปสรรคต่อความคิดสร้างสรรค์ และเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้า เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความกังวลไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้น แต่ความพยายามต่างหาก ที่ถ้าคุณทำได้เต็มที่มันจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ก่อนจากกันไปนะครับลุงตี่ก็มีคอร์สที่ให้ความรู้ที่ให้คุณเข้ามาเรียนได้ หากคุณสนใจก็ลงทะเบียนกดลิงก์หน้าไบโอไว้เลยนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO